คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของกรณีที่รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการคลายล็อกระยะที่ 4 แล้วก็ยกเลิกเคอร์ฟิวไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ นะฮะ
ผ่านมาเป็นคืนแรกบอกว่าประชาชนต้องร่วมมือกันแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะพลเอกประยุทธ์บอกว่ามีเห็นว่ามีเด็กแว้นเนี่ยออกมาอีกแล้ว นี่คือกลุ่มคนที่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
ขอบอกพลเอกประยุทธ์ได้ไหมฮะช่วยฝากบอกแกได้ไหมฮะเอาสมองช่วยไปคิดอะไรที่มันดีกว่านี้หน่อยทั้งประเทศมีเด็กแว้นเท่าไหร่ที่ออกมาวีดวายกระตู้วูกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญตำรวจมีหน้าที่ไปจับก็ไปจับ
ครับ
ไม่ต้องมาบ่นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าเปิดเศรษฐกิจแล้วคุณจะทำยังไงให้เศรษฐกิจมันกลับมาให้ได้
ให้มันกลับมาเหมือนเดิม
เอาเวลาไปคิดเรื่องพวกนี้ไม่ต้องมาเที่ยวคอยขู่มาสอน
ครับ
มันน่าเบื่อ
ฮะ
นะ นี่ขอสวมวิญญาณคุณปื้มนะมีกระดาษไหมเนี่ยเดี๋ยวจะขยำปลาทิ้งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขว้างใช่ไหม
คือ
เอ้ยไม่แต่ผมโกรธจริงๆคือเรื่องต้องทำไม่ทำ
ครับ
เรื่องไม่ต้องทำมาคิดอยู่นั่นแหละ นะฮะก็อย่างที่อาจารย์พิษบอกอะยามมันก็ทำได้แค่นี้
คือครับครับ
ใช่ใช่คือเขามองแบบยาม
มันก็เอากระบองควงไปเที่ยวขู่ชาวบ้านเขาไปเรื่อยน่ะ
คือจริงๆใจแค่กำชับกับหน่วยงานภาครัฐที่ดูแล
เท่านี้
มันมีเท่าไหร่หมื่นคนไหมถึงหมื่นคนไหม
ด้านนี้มันก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
นี่คือโอกาสที่คุณจะทำประโยชน์ให้คน70 ล้านคนไม่คิด
ครับ
เด็กแว้นมีถึงหมื่นไหมพี่ชู ผมว่ามีไม่ถึงหลักพันน่ะ
ไม่ถึงหรอก
เออ
แต่สรุปก็คือว่าไอ้เคอร์ฟิวที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อป้องกันเด็กแว้นใช่ไหมสารภาพมา
ครับ
คุณหมั่นไส้เด็กแว้นเป็นส่วนตัวเหรอ
นั่นแหละฮะ
จริงๆแล้วมี
แต่กฎหมายเรื่องไอ้ป้องกันเด็กแว้นมันมีอยู่แล้วนะคุณไม่จำเป็นต้องมาขู่เคอร์ฟิวฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มันไม่ควรฮะเป็นนายกมันต้องมีวุฒิภาวะกว่านี้
ใช่ แค่ ที่จริงมันคือแค่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานหน้าที่มันก็ควบคุมได้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่คุณก็ไปคุมสิเด็กแว้นเรื่องรถมอเตอร์ไซค์คุณมีกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
และสมัยที่แล้วเห็นบอกอะไรนะจับพ่อแม่ด้วย
ครับ
ก็ทำดิ
ครับ
ถ้างั้น
แต่มันก็ไม่ทำไมมันก็ยังมีอยู่นะ มันก็ไม่หายคือไม่คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทาง
มันก็มีมันเป็นเรื่องธรรมดาคุณ
หมายถึงว่านายกที่คิดอย่างนี้เหรอยังมีอยู่
ด้านของภาค
อ๋อแน่นอนนะอยู่ก็คิดอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วมั้งฮะ คนไทยตกกระไดพลอยโจรนะ
นะฮะ นอกจากนี้นักข่าวก็มีถามประเด็นเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะมีข่าวมาให้ฟังอ่านต่อเดี๋ยวจะมีเสียงนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ด้วย
ครับแต่ว่าจับประเด็นให้ถูกฮะเรื่องเด็กแว้นไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งเคอ
นะฮะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย
ครับ
ฮะ
ครับแต่ว่า
โทษนะครับ <laughs> ช่วงที่มีเคอร์ฟิวนะขอโทษนะบ้านผมอยู่เกษตรนวมินทร์ใช่ไหม
อาจารย์
ถนนมันก็โล่งๆใช่ไหมพี่ก่อน4 ทุ่มตอนเคอร์ฟิวมันก็มีเด็กมาแว้นอยู่แล้ว พอรถมันน้อย
คือถึงแม้ว่าจะมีมันก็ยังมีอยู่
มันก็มาขี่กันอยู่แล้วแว้นเนี่ย ถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ถาวร ทีนี้เรื่องที่เขากังวลกันมากที่สุดตอนนี้คือเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาหนึ่งนะอาจารย์ อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ยนะฮะอธิบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยออกมาเปิดเผยนะครับว่าการปลดล็อกผ่อนคลายธุรกิจระยะที่ 4 ของรัฐบาลเนี่ยมันจะทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมันขับเคลื่อนหมุนเวียนมากมากยิ่งขึ้นมันดีขึ้นนั่นเองนะฮะ
ฮะเขาก็บอกว่ามันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและกำลังซื้อ
ครับ
ภายในประเทศทำให้ประชาชนมั่นใจ เริ่มจับจ่ายใช้สอยเห็นว่าโอกาสทางเศรษฐกิจน่าจะมีนะฮะที่จะฟื้นตัวมีโอกาสเป็นไปได้หลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นนะครับแล้วก็มองว่าสถานการณ์ของหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะภูมิภาคที่มีผลกับเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปสหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆแล้วเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นสามารถที่จะปรับตัวได้ดีขึ้นนะฮะ
ครับ ครับซึ่งก็สอดคล้องกับคุณกลินสารสินนะฮะประธานกรรมการหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยที่ออกมาเปิดเผยนะฮะว่ามาตรการผ่อนคลายนี้นะฮะจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจเพราะเป็นการปลดล็อก กิจการและกิจกรรมกว่า 95% นี่มีการให้ตัวเลขมาให้ด้วยนะฮะให้กลับมาดำเนินการได้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมจะถือว่าดีขึ้นแต่ส่วนตัวก็ยังมีความเป็นห่วงเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการว่างงานเนื่องจากประชาชนยังไม่กล้าออกมาใช้จ่ายและก็ใช้สอยนะครับสังเกตได้จากบรรยากาศตามห้างสรรพสินค้าและก็ร้านอาหารนะฮะ ก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้าไปสอบถามธุรกิจที่ยังคงถูกคำสั่งปิดอาทิผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดว่าต้องการให้ช่วยเหลือในเรื่องใดบ้างเนื่องจากธุรกิจดังกล่าวก็เกี่ยวข้องกับคนจำนวนหนึ่งเช่นเดียวกัน
นะฮะ อันนี้จริงๆควรจะต้องพูดตั้งแต่วันแรกๆที่ปิดแล้วฮะคุณกลินนะ
ครับ
ถูกไหมเพราะว่ามันจะได้มีชุดวิธีคิดแล้วก็มีแพ็กเกจที่จะไปช่วยเหลือ
ว่า ครับ
นะฮะคุณกลินถามเลยฮะว่าทุกอย่างนี้มันปิดด้วยคำสั่งของรัฐ <coughs> ความเสียหายต่างๆรัฐจะรับผิดชอบยังไง
อืม
ถามตรงนี้ดีกว่า
อืม
อย่าเพิ่งอย่าไปนี่เลยโอ้ไปถามเขาซิว่าต้องการอะไรนายกมีเหรอฮะเดินตลาดสดเป็นนะป่ะ
อืม
นะฮะกล้าไปไหมเอางี้ถามงี้แล้วกัน
คือสถานการณ์ตอนนี้นะฮะผับบาร์เนี่ยเผลอๆเนี่ยจะไม่มีทางได้เปิดเพราะว่าในยามที่ตัวเลขในประเทศเป็นศูนย์แล้วเนี่ย
อืม อืม
คุณก็ยังไม่เปิดผับบาร์แล้วคุณจะไปเปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อมีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเหรอ
อืม
นั่นแหละ
เมื่อมีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาก็แปลว่าความเสี่ยงที่จะรับเชื้อก็จะมีเพิ่มขึ้น
ครับ
และผับบาร์ก็จะเป็นจุดที่จะแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น
อืม
ถูกไหม
ครับ
จังหวะนี้คุณไม่เปิดคุณไปเปิดจังหวะอื่น
ครับ
ก็แปลว่าคุณตั้งใจจะไม่เปิดผับบาร์
ฮะ
แค่ด้วยเหตุผลง่ายๆแค่นั้นแหละ
นี่
นะฮะกับเรื่องที่2นะทั้งสองท่านเนี่ยที่พูดมาเป็นการคาดการณ์ทั้งหมด
อืม
มันควรจะมีข้อมูลว่าตั้งแต่เริ่มไปเปิดเฟส3เป็นต้นมาเนี่ย มันฟื้นตัวกลับมาได้ที่ 100% เช่นคนเราจะบอกว่ากลับมาได้ที่ 95 ไอ้ 95 นั้นน่ะทำมาค้าขายแล้วค้าขายได้ 100% เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องมีการศึกษาลงไปในรายละเอียดเพิ่มเติมกว่านี้อีกว่า
อืมอืม
ใครล้มหายตายจากไปจากนโยบายของรัฐเท่าไหร่พฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนแปลงไปไหมอย่างในจีนอย่างในหลายๆประเทศเนี่ยพอเขาล็อกดาวน์กันหนักๆขึ้นคนก็เปลี่ยน
ตรงนี้บ้าง ฮะ ครับ
วิธีการบริโภคพฤติกรรมการบริโภคบางอย่างก็เปลี่ยน
อืม อืม
นะฮะคนจับจ่ายใช้สอยยังเป็นเรื่องกังวลเรื่องเศรษฐกิจในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า
อืม ครับ
ถูกไหมฮะมันมีผลกระทบยังไงเพราะฉะนั้นสองท่านซึ่งเป็นคนที่คร่ำหวอดในระบบเศรษฐกิจนะท่านอาจารย์ธนวัฒน์ก็ทำโพลตลอดถูกไหมฮะเก็บข้อมูลตลอดในขณะที่คุณกลินก็อยู่กับผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าดูลงไปในรายละเอียดดีกว่าไอ้พูดแบบนี้ใครก็พูดได้แน่นอนคุณคลายล็อกมันก็ต้องซื้อได้มากขึ้นคนกล้ามากขึ้นแต่ถามว่า
อืม ครับ เก็บข้อมูลมาโดยตลอด ครับ
มันจะทำให้มันกลับไปเป็น normal
ครับ
หรือถ้ามันจำเป็นต้องมี new normal เนี่ยมันต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีก
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะช่วยไม่ให้คนเนี่ยล้มหายตายจากกันไปนะฮะอย่าลืมนะครับตัวเลขที่ประเมินกันไว้8 ล้านคนภายในสิ้นปีนี้
อืม
นะครับมีผลต่อเศรษฐกิจขนาดไหน
อื
นะฮะ
อืมอืมนะครับ
คือตอนนี้นะ เปิดให้ 100% ทั้งหมดเนี่ยนะคุณไม่มีมาตรการอะไรเลยเนี่ยนะคุณให้ 100% แล้วกลับไป old normal ทั้งหมดเนี่ยนะเศรษฐกิจก็พัง
อืม
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้มันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า
คุณต้องชวนให้คนมาจับจ่าย และความเสี่ยงตรงนี้ก็ถือว่าสมมุติคุณรณรงค์ให้กลับไป old normal เลยนะ
ครับ
อ่า
ก็ไม่มีความเสี่ยงฮะ
<coughs>
เพราะตัวเลขเป็นศูนย์
อืม
เมื่อตัวเลขเป็นศูนย์เนี่ย
<laughs> ยังไงก็ดีขึ้น
อย่าลืมว่า new normal มันแพงมากนะฮะ new normal เนี่ยแพงมาก
อืม
สถานที่ต่างๆโต๊ะเก้าอี้สถานที่มันต้องคูณ2ทั้งหมด
ครับ
อย่าลืมตัวนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์แล้วว่าคุณต้องกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจ
คือมันต้องแยกอะแยกห่างๆกันนะฮะ ครับครับผมว่าสิ่ง
แล้วก็เลิกอ่ะเลิกเขาเรียกว่าอะไรฮะ obsess กับความสำเร็จของตัวเองในอดีตอ่ะ
อืม
แล้วคุณก็ลืมคิดไปว่าไอ้ความสำเร็จที่คุณสามารถคุมโควิดได้มันแลกกับอะไรมา
คุณต้องแลกอะไรมา ครับ
แล้วเมื่อมันหมดตรงนั้นไปแล้ว กังวลกับมันได้ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่คุณจะต้องเร่งด่วนและทำที่สุดคือเรื่องของการให้เศรษฐกิจมันกลับมาฟื้นตัว
ครับ
แล้วไม่ใช่ฟื้นตัวด้วยตัวมันเองด้วย คุณจะต้องมีสมองมีวิธีคิดว่ารัฐจะเอาเงินที่ไปกู้มาเนี่ยอาฉีดมันลงไปได้ยังไง
ครับอาจารย์
เพื่อให้เงินมันเข้าไปสู่มือคนแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกัน
ครับ
คือ